สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปกินเมี่ยงปลาห่อปลากันเนาะจ้า มื้อนี้ย่างปลาสู่กันกินหลายคนจ้า เอาหลานนอนแล้วก็สิไปกินจ้าพี่น้อง หลานก็นอนอยู่ในอู่ป่วยต้นเต้นต้นเต้นอยู่ข้างหลังเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อค่ะพี่น้องเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดมาหลายปีแล้วยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ สู้ๆจ้า บอกเจ้าของสู้ๆพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาสองตัว สองพาเข่า เฮ็ดสองถาดจ้า จุทั้งผู้ชายอีกชุดหนึ่งมื้อนี้ก็ จุนี่ก็สิแม่น ซุมผู้หญิงกินนำกันเนาะค่ะ อ่ายายต่อมก็สิขออนุญาตพากย์เอาเนาะจ้าเนาะมันเสียงเพลงเสียงอิหยังแหน่หลายๆอย่างจ้า กินนำกันหลายคนผู้มักเพลงผู้มักม่วนเว้ากันเว้านัวหัวม่วน เสียงดังโพดจ้าพี่น้อง ยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่น้องที่แวะมาชมให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเด้อจ้า เยี่ยมให้สุคนจ้า ไปเยี่ยมแล้วก็กินข้าวนำพี่นำน้องจนอิ่มพู้นล่ะจ้าค่อยสิเมือ ขอบคุณ ทุกท่านเด้อจ้า น้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เตรียมแบบนี้สองชุดปลาสองตัวจ้า ผักมาเป็นสวนเด้อค่ะพี่น้อง ยายต่อมก็สิขออนุญาตกินเด้อค่ะเด้อขออนุญาตกินจ้าพี่น้อง ส่ำนี้เด้อค่ะ